นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ พัดเก็บเอาเก็บเฉพาะกินนะคะ เอาไปลวกแล้วก็อ่อมใส่เนื้อนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ พัดก็ลวกผักหลายๆอย่างนะคะ ยอดกระเทียมบ่ลวกโดนนะคะพี่3จาก2นาทีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พัดก็เก็บมาแค่นี้นะคะ แล้วพัดสิลวกกินกับแจ่วนะคะ มาค่ะเข้ามาลงมือตำแจ่วแล้วก็ลวกกันเลยนะคะ แจ่วบองสูตรนี้สูตรเร่งด่วนนะคะ แจ่วบองใส่บักกอกค่ะ มีกระเทียมนะคะ มีข่า มีตะไคร้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป อันนี้สูตรนี้บ่ขั่วนะคะ เพราะว่าเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ตำค่ะ สูตรบ้านๆค่ะ ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาละเอียดดีแล้วเราก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ความเผ็ดตามชอบนะคะ ทุกคนค่ะ พัดสิใส่ปลาร้าปลากระดี่นะคะ นี่ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ หนึ่งโต ทำกินเองง่ายๆในต่างแดนค่ะ จากนั้นก็ผงนัวนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ตัดด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ ใส่บักกอกลงไปค่ะ อันนี้เป็นบักกอกแช่แข็งนะคะ พัดเอาแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็มายั่วเขาค่ะ ง่ายๆค่ะพี่ๆคิดอยากกินนะ ตำให้เข้ากันนะคะ ขาดบ่ได้กะแจ่วบองนี่แหละ เป็นคนมักกินแจ่ว กินอาหารอีสานนะคะ ตบท้ายด้วย ผักหอมป้อมหรือว่าต้นหอมผักชีค่ะ ค่ะ เขาเรียกเขาอีกเทียหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟกินกับลวกผักใบกับลวกดอกกระเทียมป่าแล้วก็ผักต่างๆที่เฮามีนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนำค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ค่ะ พัดก็ลวกผักหลายๆอย่างนะคะ ยอดกระเทียมบ่ลวกโดนนะคะพี่3จาก2นาทีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เบิ่งกระเทียมลวกแซ่บๆค่ะ พัดซิมแล้ว ผักของเฮาก็จะมีชะอมลวกค่ะ ผักต่างๆที่เฮามีนะคะ กินกับไข่ต้มค่ะมื้อนี้ นี่มีหน่อไม้ฝรั่งนำนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไง เป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์กับน้องซาสาแหน่เด้อจ้า ง่ายๆค่ะ เมนูมื้อนี้เนาะ